สวัสดีครับ FC ครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะมาทำข้าวเหนียวผัดไข่นะครับ กินกับหมูทอดกระเทียมนะครับผม เหมาะสำหรับภาคอีสานบ้านเรานะครับ ที่ส่วนมากจะนิยมกินข้าวเหนียวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้าวเหนียวก็ผัดได้นะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะผัดให้ดูครับผม นี่ครับ ข้าวนี้เป็นข้าวเย็นนะครับ ผมก็เลยจะเอามาทำให้ดูนะครับ หลังจากได้ข้าวมาแล้วเราต้องมาใส่น้ำหน่อยนะครับ เพื่อให้ข้าวเขาคายตัวออกนะครับ จะได้ไม่เหนียวนะครับ นี่ครับ ขยำขยำแบบนี้ครับ ให้เขาแตกออกจากกันนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยผัดนะครับ อาจจะคิดว่าข้าวเหนียวผัดไม่ได้นะครับ มาดูครับ วันนี้แหละ ผมจะทำให้ดูครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเทน้ำออกนะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับ ให้น้ำเขาหยดออกมา ให้แยกออกจากข้าวก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาหมักหมูทอดกระเทียมนะครับ จะใส่ชูรสปลายช้อนนะครับ นิดนึงครับ น้ำตาลครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ น้ำมันหอยครับ ปลายช้อนเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ หมักแค่นี้ครับ หมักใส่กระเทียมเลยนะครับ กระเทียมผมจะให้ดูก่อนนะครับ นี่กระเทียมต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่าไปสับนะครับ ถ้าสับเดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วก็กินไม่อร่อยนะครับ พริกไทยใส่หน่อยนึง เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 10 นาที หลังจากนั้นเราก็จะไปทอดแล้วก็ผัดข้าวกันครับ ตั้งไฟกลางนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ ละลายให้แตกนะครับ ให้แป้งแตกไปกับน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็หมูที่เราหมักลงไปทอดเลยครับ กับกระเทียมครับ แยกกระเทียมกับหมูออกจากกันก่อนนะครับ เพราะว่ากระเทียมเขาจะสุกก่อนนะครับ ชิ้นหมูเราก็ลงไปทอดต่ออีกนิดนึงครับ กระเทียมแยกออกไว้นะครับ สุกเรียบร้อยครับ พักหมูไว้ก่อนนะครับ ให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะให้น้ำมันร้อนแล้วก็โดนกระทะทั้งหมดนะครับ ข้าวจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ จากนั้นก็น้ำมันออกครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันเย็นนะครับ ใส่ลงไปครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ตอกไข่ลงไปก่อนครับ หนึ่งฟองครับ ลงไปเลยครับ ผมจะใส่ไข่ลงไปอีกหนึ่งฟองนะครับ เพื่อเอาไปเคลือบข้าวครับ เห็นไหมครับ ถ้ากระทะร้อนนะครับ ข้าวจะไม่ติดกระทะนะครับ นี่คือเทคนิคพื้นฐานครับผม พี่น้องชาวอีสานไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องไปง้อข้าวเจ้าครับผม ข้าวเหนียวผัดได้เลยครับ ผงชูรสครับ ครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ น้ำตาลทรายก็เช่นกันครับ ครึ่งช้อนชาครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ถ้าเป็นข้าวผัดที่เป็นข้าวเจ้านะครับ ผมก็จะใส่พวกซอสซีอิ๊วขาว หรือไม่ก็ซอสฝาเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียว ผมจะใส่น้ำปลานะครับ เพราะว่าน้ำปลาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ แล้วจะเข้ากับข้าวเหนียวดีกว่านะครับ ผัดให้เม็ดข้าวดีดนะครับ ตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ข้าวดีดจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้าวจะเคลื่อนตัวนะครับ กระดิกไปกระดิกมานะครับ โอเคครับ ถ้าแบบนี้ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อย เราไปลงจานกันเลยครับ วันนี้เราจะใส่น้องหมีนะครับ ใส่ตัวน้องหมี แต่งจานสวยๆนะครับ วันนี้ครับ จะทำให้ดูทั้งหมดเลย เทคนิคการแต่งจานทำยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะแต่งจานมานะครับ ให้สวยๆนะครับ ข้าวจะได้น่าทานครับผม อ้าว ใส่น้องหมีลงไป อ้าว ใส่เท้าน้องหมีก่อนนะครับ ใส่เท้าก่อน ตามด้วยปากเขานะครับ นี่ครับ ใส่ตาครับผม ใส่หูนะครับ หมูกระเทียมครับผม ใส่ลงไปเลย นี่กรอบๆเลย นี่ครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ อร่อยมากเลยกระเทียมตัวนี้นะครับ หมักด้วย เสร็จเรียบร้อยครับผม ข้าวเหนียวผัดไข่กินกับหมูทอดกระเทียมนะครับ วันนี้จัดไปเลยทีเดียวสองสูตรครับผม สูตรของเสือโหยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝากติดตามฝากแชร์ให้ผมด้วยครับ มีเมนูใหม่ๆ ลงให้ดูทุกวันครับ